Hey yo, what's up, bro?
อ๋อ
ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่อากรแยกย้ายจาก JKA อากรก็ได้หันไปเอาดีทางด้านการส่งเต้าหู้ และเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ต โอ้โห ส่วน JKA ก็หันไปดีเอาดีทางด้านตีกอล์ฟ
หนึ่งสอง สามโอ้โห เฮ้ยสูงสูงสูง
<laughs> การนะ วันนี้เขากลับมารวมตัวกันอีกแล้ว คู่หูระดับประการ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม Passakorn Yut และ เฮ้ย JKA นะครับ เรามาอยู่กันที่
สนาม
กอล์ฟอะไรวะ
สนามไดกอล์ฟ
สนามได้กอล์ฟสุวงชัยนะครับผมก็อยากจะไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ
สุวงชัย วันนี้ผมจะมาไดกอล์ฟ
ครับ ตาจงจับจ้องไว้ที่เป้าหมายของคุณ อะไรเนี่ยโอ้ยหัวชน ตาจงจับจ้องไว้ที่เป้าหมายของคุณ อย่าไปโฟกัสที่ปัญหา โอเคนะ
โอเค
จากลูกไดโค้ด
ไป ต้องใส่มือขวามือซ้ายมือเดียว
ใส่มือซ้ายมือเดียวนะครับสองมือ โอเคดูภาพครับดูภาพ เรียบร้อยครับแล้วอย่าไปตีกันตรงโน้นครับ หิวก็มีอาหารให้กินด้วยนะครับผม นี่นะครับแดงโซดา เราไปสั่งกันเลยครับ อ๋อครับดูลีลาครับ ป๊าบ เอาแดงโซดาครับแก้วหนึ่งจ้ะ เค หนึ่งสองสามโอ้โห เฮ้ยสูงสูงสูง ว้าว JK เป็นไงบ้างครับ ยากไหมครับสำหรับกีฬาชนิดนี้ครับ
ค่อยๆฝึกไปครับ
ใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะตีได้สวิงแบบเมื่อกี้ครับ
แล้วแต่คนครับ
นี่ <laughs> แล้วแต่คนนะครับ ส่วนตัว JK ชอบกีฬาชนิดนี้ไหมครับ
ก็ชอบครับ
ชอบนะครับและใช้สมาธิ
ต้องใช้สมาธิ
ครับ
อย่า วอกแวกไปมองอะไรครับเหมือนเรามองลูก
ครับผม ได้ออกกำลังกายเหนื่อยไหมน่าจะเหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยพอสมควรครับออกกำลังกายได้แต่ว่า
เหนื่อยนะ <laughs> เอาว่าเหนื่อย
ก็ ถ้าเราไปสนามใหญ่อะไรแบบเนี้ยแล้วเราต้อง ถ้าเราเดินไปเองเราจะเหนื่อยกว่านี้ถ้าสนามใหญ่
ครับผม
ที่ไม่ใช่สนามใหญ่
ครับ มีอะไรอยากฝากถึงมือใหม่หัดจะเล่นไหมครับ อ๋อนี่มือใหม่อ่ะ
เราก็
<laughs> อ๋อครับ
มึก
เล่นได้เดือนหนึ่งนะ
ไม่ถึงอะสาม
3 สัปดาห์นะก็โอเคนะตีขึ้นแล้วก็ใช้ได้ครับ
ก็ ถ้า
ครับ
ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอ้โหเข้าทางเลยนะกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ